สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่TuKTA MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่TuKTAพามาชมรถเจ้า MG4 รุ่น X-power ตัวนี้นะคะ ซึ่งแรงม้าถึง 435 แรงม้านะคะ แรงบิด 600 นิวตันเมตรนะคะ ชาร์จ 1 ครั้งวิ่งได้ 480 กิโลเมตรกันเลยค่ะ มาพร้อมกับสีพิเศษนะคะ สีเขียวตัวนี้นะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะลูกค้า กับการขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ และเดี๋ยวเราพามาชมรอบตัวรถนะคะ และภายในรถว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ค่ะ มาพร้อมกับภายในนะคะ สีดำหรูดุดันนะคะ พร้อมกับวัสดุนะคะ หนังนะคะ ล้วนทั้งคันนะคะ หุ้มด้วยตัว ตรงเบาะนั่งจะเป็นตัว นิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้เวลาเราจอดตากแดดหรือไม่ซับความร้อนนะคะ พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 12 นิ้วนะคะ มีกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็มีระบบ ความปลอดภัยทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ และมี wireless charge ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ภายในสวยมากเลยค่ะ คอนโซลก็จะเป็น piano black นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังเบาะนะคะ นั่งสบายค่ะ เบาะหลังก็พับได้นะคะ ตัวนี้ สบายๆเลยค่ะ 40-60 นะคะ ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ดูด้านท้ายได้เลยค่ะ ชุดแต่งเราอย่างเท่มากเลยนะคะ เข้ากันกับรถมากเลย นะคะ จะเป็นของ S Sporty นะคะ มีสเกิร์ตทั้งหมดนะคะ 4 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าด้านหลังและด้านข้าง 2 ชิ้นเป็นแบบนี้เลยค่ะ สปอร์ตสวยงามมากนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 และตัวดิสสีส้มนะคะ match กันมากเลยค่ะ และเรายังมีสติกเกอร์นะคะ S Sporty ติดมาให้ด้วยค่ะ เพิ่มความสปอร์ตเร้าใจนะคะ และมาพร้อมนะคะกับโปรโมชั่นนะคะ ราคาค่าตัวตัวนี้อยู่ที่ 1,119,900 บาทนะคะ และกับแคมเปญออกรถ0บาทนะคะ จ่ายจบ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ กับรถรุ่นนี้ตัวนี้สีนี้นะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ฟรีดาวน์ให้ 5%ออกรถ0บาทนะคะ ถ้าสนใจจองหรือจะทดลองขับนะคะ โทรหาพี่TuKTAได้ที่เบอร์ 092-836-9991 นะคะ และฝากเพจรถ MG ฟรีดาวน์ by TuKTA นะคะ พร้อมกับช่อง YouTube นะคะTuKTAโปรปัง CHANNAL นะคะ เห็นคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่TuKTAด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนกับรถ MG X-power ตัวนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ